สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของอาหารที่ควรหรือไม่ควรจะรับประทานในขณะที่เราเป็นมะเร็งหรือกำลังรักษาเรื่องของมะเร็งอยู่นะครับ ก็เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่หลายๆคนก็น่าจะให้ความสนใจบ้างนะครับ เพราะว่ามะเร็งก็เป็นปัญหาเรื่องใกล้ตัวยิ่งถ้าเกิดว่าคนไหนที่มีครอบครัวที่เป็นมะเร็งหรือบางคนเป็นซะเองนะฮะ หรือว่ากำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่ ผมก็จะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังในมุมมองของแพทย์นะครับ ที่เวลาที่เจอคนไข้โรคมะเร็งเนี่ยเราแนะนำอะไรบ้างนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับอาหารในเรื่องของมะเร็งเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายความเชื่อนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับเวลาที่มีคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยหรือว่ารู้จักใครหรือบางคนเป็นซะเองนะครับสิ่งแรกที่จะทำแล้วก็จะคิดถึงเลยก็คือว่า เอ๊ะเราไปกินอะไรมาหรือเปล่าทำไมเราถึงเป็นมะเร็งได้นะครับคำถามนี้อยู่ในทุกๆคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็จะต้องโทษที่อาหารก่อนนะครับดังนั้นอาหารก็เลยเป็นประเด็นซึ่งหลายๆคนก็คงจะให้ความสนใจแล้วที่สำคัญคือพอไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าถามเพื่อนๆนะครับถามญาติหรือบางกรณีก็ไปอ่านหนังสือไปอ่านบทความมาบอกว่าเอ๊ะมีคนรอดชีวิตจากมะเร็งระยะสุดท้ายด้วยอาหารประเภทนี้นะครับอาหารชีวจิตอาหารอะไรสักอย่างต่างๆนานานะครับก็เลยเอามาเป็นสิ่งที่อยากจะทำนะครับ ประกอบกับเวลาที่ยิ่งอ่านเข้าไปในเรื่องพวกนี้ก็จะยิ่งเจอความเชื่อต่างๆตามมาเช่นอะไรบ้างนะครับเช่นบอกว่าไม่อยากกินเนื้อสัตว์ละเพราะว่าเนื้อสัตว์นะครับมันมีสารโกรทฮอร์โมนเป็นสารเร่งโตนะครับเดี๋ยวมันจะไปทำให้มะเร็งมันโตขึ้นนะครับ ไม่อยากทานปลาเพราะว่าปลาเนี่ยมันอาจจะมีสารปนเปื้อนสารประหลอดสารแคดเมียมต่างๆซึ่งอยู่ในน้ำทะเลปลามันกินเข้าไปเรากินเข้าไปเดี๋ยวก็เป็นมะเร็งสิถูกไหมฮะ บางคนก็อาจจะไปดูซิว่าเอ๊ะมันมี อาหารอะไรไหมที่เรากินเสริมเข้าไปแล้วมะเร็งมันจะหายไปได้นะครับบางคนก็ไปฟังมาบอกว่าโอ้มีอาหารต่อต้านมะเร็งถ้าคุณเป็นนี้นะกินอันนี้เดี๋ยวมะเร็งหายหรือบางคนก็บอกว่าทานอาหารจำเพศนี้นั่นแหละมะเร็งมันจะไม่เป็นนะครับ อ่าเป็นการป้องกันมะเร็งป้องกันเบาหวานป้องกันความดันบางคนโฆษณาซะด้วยซ้ำบอกว่าต้องกินวิตามินอาหารเสริมแบบนี้แบบนี้นะฮะใครว่าอาหารเสริมไม่สำคัญอ่าเราก็ต้องมากินนะครับก็เลยเป็นที่มาของการที่ไปหาของพวกนี้มากิน ปัญหาของการหาของพวกนี้มากินมันคืออะไรรู้ไหมครับ บางอย่างเนี่ยนะครับมันเป็นแค่คำโฆษณาเฉยๆเลยแล้วคนเนี่ยเวลาที่อยู่ในภาวะที่ต้องการทางรอดเนี่ยไม่ว่าอะไรที่เป็นแสงสว่างเล็กน้อยเนี่ยเขาก็จะไปไขว่คว้ามาถูกไหมฮะเช่นสมมุติว่าไม่เคยเชื่อมาก่อนเลยนะครับว่าอาหารอะไรที่มันทำให้มะเร็งมันหายไปได้แต่พอท่านเป็นมะเร็งซะเองเนี่ยคราวนี้แหละครับไปเปิดฟังไปดูซิว่ามี YouTube ท่านไหนพูดไว้บ้างนะครับไปดูข้อมูลนะฮะถามคนที่เคยเป็นมะเร็งไปเห็นเอ๊ะมีหนังสือเรื่องนี้ที่คนที่เป็นมะเร็งเขียนแล้วลองมาอ่านดูซิว่าเขาเขียนว่าอะไรเราเห็นว่าอ๋อเขาทำแบบนี้นั่นเองเราต้องทำตามเขานะครับ การไปทำตามๆกันมาเนี่ยมันไม่ค่อยมีหลักฐานอะไรที่ ชัดเจนเท่าไหร่หรอกครับที่อยู่เบื้องหลังว่าเออเราทานแบบนี้แล้วมันจะดีขึ้นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ไม่มีนะครับอ่าถ้ามีเนี่ยเราก็ทำกันไปเรียบร้อยแล้วทางการแพทย์เราไม่มีการแนะนำห้ามไม่ให้คนไข้ไปทานแบบนั้นเพื่อว่าที่เราจะได้ประโยชน์จากการให้เคมีบำบัดคนไข้จากการผ่าตัดหรือฉายแสงหรืออะไรใดทั้งสิ้นหรอกครับ หมอเนี่ยไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการทำแบบนั้นยิ่งคนไข้หายเร็วเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งดีกับพวกเราซะด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าโอ้หมอคนนี้รักษาเก่งแค่หายเร็วนะอันนั้นเรายิ่งต้องการถูกไหมครับเราไม่มีใครหรอกครับที่อยากเลี้ยงไข้อยากจะให้ยาเคมีบำบัดนานๆให้โน่นให้นี่นานๆนะฮะเพราะว่า หมอไม่ได้ได้รายได้จากตรงนั้นนะฮะ นะครับมันไม่ได้ได้รายได้อะไรเยอะขนาดนั้นแล้วที่สำคัญก็คือมันเหนื่อยนะฮะที่เราต้องมานั่งคอยรักษาโรคที่มันยากๆอะไรพวกนี้นะครับเหนื่อยทั้งกายทั้งใจแล้วก็เราต้องมาคอยอธิบายนะฮะนี่ก็คือเป็นปัญหานะครับ ทีนี้ คำถามต่อมาก็คือว่าแล้วอาหารประเภทไหนล่ะที่เราจำเป็นจะต้องกินและเราควรกินนะครับก่อนจะตอบคำถามนี้เนี่ยมันก็ต้องรู้ก่อนว่าอะไรคือปัญหาของคนที่เป็นโรคมะเร็งนะครับปัญหาอันนึงเลยที่ผมเจอนะครับคือปัญหาขาดสารอาหารนะครับเพราะว่ามะเร็งเนี่ยมันเป็นเซลล์ซึ่งผิดปกติในร่างกายแล้วมันจะใช้พลังงานเยอะมากๆนะครับพอมันใช้พลังงานเยอะมากเนี่ยมันจะต้องดึงมาจากส่วนต่างๆของร่างกายเรานั่นแหละนะครับดังนั้นเราจะเห็นว่าคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยบางคนผอมกระหร่องเลยนะครับบางคนก่อนที่จะเจอว่าเป็นมะเร็งเนี่ยก็เจอว่าน้ำหนักลดมา โอ้โหหัวภาพเลยเป็น สิบยี่สิบ กิโลไม่กินนะครับไม่หิวนะครับกินอะไรก็เหม็นไปหมดนะครับ เนี่ยพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บร่างกายก็ขาดสารอาหารมะเร็งมันก็เอาไปใช้เจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่า มันต้องดึงสารอาหารไปอะครับก็เหมือนกับถ้าเป็นภาชนะก็เป็นภาชนะที่มีรูรั่วนะครับรูรั่วนั่นก็คือมะเร็งน้ำมันก็รั่วออกไปเรื่อยๆนะครับทำให้น้ำที่เหลืออยู่ในแจกันมันร่อยหรอไปนะครับมันก็ไม่พอที่เราจะเอาไปใช้ทำอะไรอย่างอื่นนอกเหนือจากเอาไปเป็นอาหารให้มะเร็งนั่นแหละครับถูกไหมฮะ ดังนั้นสิ่งหนึ่งซึ่งหมอจะแนะนำนะครับก็คือการทานอาหารอะไรก็ได้ที่สามารถเข้าไปเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายนะครับโดยเฉพาะอาหารจำเพศโปรตีนซึ่ง โปรตีนเนี่ยหลายๆคนซึ่งต่อต้านนะครับก็จะบอกว่าเอ๊ะไอโปรตีนเนี่ยนะครับถ้ากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะไปทำให้มะเร็งเจริญเติบโตหรือเปล่านะครับคำตอบก็คือใช่และไม่ใช่นะครับใช่คืออะไรแน่นอนมะเร็งมันเป็นส่วนหนึ่งในร่างกายของเรามันจำเป็นจะต้องใช้สารอาหารแน่ๆสิ่งที่เรากินเข้าไปทุกๆอย่างมันก็ต้องไปถึงมะเร็งแน่ๆอยู่แล้วแต่ปัญหาก็คือว่าถ้าเราไม่กินเข้าไปเนี่ยร่างกายเราส่วนอื่นๆไม่มีสารอาหารภูมิต้านทานเราไม่มีสารอาหาร เอนไซม์ต่างๆเราก็คือโปรตีนนะครับสารต่างๆในร่างกายเราก็คือโปรตีนนั่นแหละถ้าเราหวังว่าจะอดอาหารอดโน่นอดนี่เพื่อที่จะให้มะเร็งมันหายไป ร่างกายเรานั่นแหละครับจะเสียชีวิตซะก่อนนะครับ ดังนั้นโปรตีนและพลังงานสำคัญมากๆในคนไข้ที่เป็นมะเร็งจะต้องให้เข้าไปให้ได้มากกว่าคนธรรมดาซะด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่าคนเหล่านี้ถ้าเราได้พลังงานเข้าไปเยอะๆนะครับ ได้โปรตีนเข้าไปเยอะๆเนี่ยเขาก็จะมีโอกาสที่จะแข็งแรงแล้วก็ต่อสู้กับโรคมะเร็งได้ นอกเหนือจากนี้การรักษาโรคมะเร็งนั้นจำเป็นจะต้องใช้การฟื้นตัวที่สูงมากๆนะครับ เช่น ถ้ามะเร็งบางชนิดเนี่ยจะต้องการทำการผ่าตัดใหญ่ ถ้าเกิดคนไข้เนี่ยมีภาวะทุพโภชนาการอยู่นะครับ มันผ่าไม่ได้นะฮะ ผ่าแล้วอาจจะเสียชีวิตเลยก็ได้ หรือบางคนผ่าแล้วเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาแทรกซ้อนเรื้อรังที่ไม่หายไปไหนนะครับ ดังนั้นกลุ่มคนพวกนี้เนี่ยมีความจำเป็นจะต้องใช้อาหารเข้าไปให้ก่อนนะครับ จนกระทั่งร่างกายแข็งแรงพอที่จะผ่าตัดนะครับ นอกเหนือจากนี้การที่ต้องฉายแสงหรือให้เคมีบำบัดนะครับ มันก็แน่นอนว่าทำให้ร่างกายเราเนี่ยเสื่อมโทรมทรุดโทรมลงนะครับ เพราะว่าการที่เคมีบำบัดเข้าไปในร่างกายมันแน่นอนว่ามันจะต้องไปทำลายมะเร็งนะครับ แต่มันไม่สามารถเลือกได้ที่จะทำลายเฉพาะมะเร็ง ดังนั้นเนี่ย ร่างกายเราก็จะโดนไปด้วยนะฮะ ถ้าเราเป็นคนที่อ่อนแอตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะไม่รอดได้นะครับ ดังนั้นเรื่องของโปรตีนและเรื่องของพลังงานนี้ยังถือว่าสำคัญมากๆสำหรับคนที่เป็นมะเร็งนะครับ แต่แน่นอนก็จะมีบางคนบอกว่าไม่อยากทานเนื้อแดง เพราะว่าได้ยินมาว่าเนื้อแดงเนี่ยมันทำให้เกิดการอักเสบขึ้นในร่างกาย มันมีดินประสิว มันมีสารต่างๆที่ทำให้มะเร็งมันเจริญเติบโตมากขึ้นนะครับ แล้วไม่ต้องการทานจริงๆ จริงๆแล้วนะครับ ทานได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับมะเร็งเลยนะฮะ แต่ถ้าท่านไม่สบายจริงๆ ท่านจะทานโปรตีนจากแหล่งอื่นก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นจากปลาหรือจากพืชนะครับ ปัญหามันมีอยู่ข้อเดียวครับ ปัญหาก็คือถ้าท่านจะทานโปรตีนจากพืชเป็นแหล่งหลักนะครับ มันมีปริมาณน้อยมากๆ เมื่อเทียบกับปริมาณโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะครับ ดังนั้นถ้าท่านจะทานโปรตีนจากพืช เช่นจากถั่วจากอะไรพวกนี้นะครับ ท่านจะต้องทานปริมาณมากกว่าเนื้อสัตว์อยู่หลายเท่าเลยนะครับ เช่น สองถึงสาม เท่าเป็นต้นนะครับ ท่านถึงจะได้โปรตีนเข้าไปเทียบเท่ากับเนื้อสัตว์นะครับ นั่นคือปัญหาของการทาน พืชอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าพืชก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เช่นผักผลไม้ต่างๆ เนื่องจากว่ากลุ่มพวกนี้เนี่ยมันเป็นกากใยแล้วก็มีวิตามินต่างๆที่สำคัญต่อร่างกายนะครับ อ่า ของพวกนี้เวลาที่เรากินจากธรรมชาติเนี่ยนะครับ มันเป็นการที่เราทำให้มีความสมดุลกับร่างกายเพิ่มขึ้น ดีกว่าการไปเลือกกินวิตามินเฉพาะตัวนะครับ วิตามินเฉพาะตัวเช่นอะไรบ้างนะครับ หลายๆคนเนี่ยนะครับ เวลาที่เป็นมะเร็งขึ้นมานะ บางคนคงจะรู้สึกว่าอยากจะกินสารกลุ่มที่ต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ antioxidant นะครับ เพราะว่ามันมีเกิดการอักเสบในร่างกายแล้ว antioxidant นี่อาจจะไปลดพวกนั้นลงได้นะครับ ก็เลยไปมองหาว่าเอ๊ะมันมีอะไรเป็น antioxidant มั่งที่ที่ดีๆนะครับ เช่นวิตามินซีนะครับ วิตามินซีเนี่ยบางคนกินเป็นกำเลยนะครับ สิบกว่าเม็ด ยี่สิบ เม็ดต่อวันนะครับ เช่นแบบโอ้โห เยอะแยะนะครับ อันนี้นอกเหนือจากไม่ช่วยอะไรแล้วบางครั้งมันจะทำให้เป็นปัญหาซะด้วยซ้ำไปนะครับ ปัญหาจากวิตามินซีที่เราเจอก็คือถ้าท่านทานเยอะจนเกินไปเนี่ยนะครับ เป็นนิ่วได้นะครับ แล้วก็มีการกัดกระเพาะได้นะครับ นี่คือการทานวิตามินซีมากจนเกินไป แล้วที่สำคัญคือ ไม่มีข้อมูลว่าวิตามินซีสามารถช่วยทำให้มะเร็งมันดีขึ้นได้ครับ นะครับถ้ามีเนี่ยเราใช้กันเรียบร้อยแล้วนะครับในทางการแพทย์เราไม่ปล่อยไว้หรอกครับเพราะว่ายาตัวนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะฮะ ถ้าใช้ปริมาณที่สูงจนเกินไปแน่นอนว่ามีปัญหาแน่ๆนะครับแต่โดยทั่วไปมันค่อนข้างที่จะดีแล้วที่สำคัญคือเรามีการทดลองแล้วเจอว่ามันไม่ได้ผลนะครับที่ได้ผลมีในในไหนครับในเซลล์นะในการทดลองในหลอดทดลองแต่เวลามันทดลองกับคนจริงๆมันไม่ได้ผลแบบนั้นนะครับ นั้นท่านจะทานก็ได้นะครับแต่ไม่ได้แนะนำว่าท่านควรจะทานเยอะขนาดที่เป็นกำๆอย่างนั้นไม่ควรนะครับทานแค่ หนึ่งถึงสอง กรัมต่อวันหรือ หนึ่งถึงสอง เม็ดต่อวันนี่โอเคไม่ได้ไม่ได้มากจนเกินไปหรือ สามสี่ เม็ดนี่ยังโอเคอยู่นะบางคนทานเป็นสิบเม็ดยี่สิบเม็ดนี่ไม่ดีนะฮะ แต่อาหารเสริมประเภทหนึ่งซึ่งแนะนำว่าอย่าทานโดยเด็ดขาดเลยนะครับก็คือเบต้าแคโรทีนนะฮะบางคนเนี่ยเคยไปได้ยินมาว่าสารตัวนี้มันมีประโยชน์ในแง่ของมะเร็งนะครับปัจจุบันเรารู้แล้วว่ามันตรงข้ามนะครับ เรารู้มาตั้งนานแล้วจริงๆว่ามันทำให้มะเร็งปอดเนี่ยมันเป็นเยอะขึ้นนะครับบางคนก็มีปัญหาทางด้านของมะเร็งทางเดินอาหารมะเร็งผิวหนังมะเร็งกระเพาะปัสสาวะนะครับมันมีข้อมูลนะครับแต่ว่าข้อมูลที่ชัดๆที่สุดก็คือมะเร็งเรื่องของปอดนะครับดังนั้นคนที่มีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปอดเช่น เราสูบบุหรี่บ่อยนะครับนะครับหรือเป็นมะเร็งอยู่เนี่ยไม่ควรทานเบต้าแคโรทีนเข้าไปนะครับ เบต้าแคโรทีนในที่นี้หมายความว่าเบต้าแคโรทีนที่เป็นวิตามินเสริมนะครับเป็นเม็ดอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นเบต้าแคโรทีนจากการที่เราไปรับประทานพวกแครอทมาอย่างเงี้ยพืชผักผลไม้ไม่มีปัญหานะครับสามารถที่จะทานได้ไม่ใช่ว่าโอ้ตัวนี้ทำให้เป็นมะเร็งเรากินไม่ได้เลยสักนิดเดียวไม่ไม่เป็นแบบนั้นนะฮะแต่ไม่ต้องไปกินเสริมเท่านั้นเองนะเพราะว่าตัวนี้เรารู้ชัดเจนแล้วนะครับว่าข้อมูลมีเรียบร้อยแล้วที่สำคัญก็คือท่านที่ยังไม่มีการอัปเดตข้อมูลเนี่ยนะครับสมัยก่อนคงเคยเห็นว่าบางคนเนี่ยเห็นบอกว่าเฮ้ยการทานเบต้าแคโรทีนเยอะๆเนี่ยมันช่วยเรื่องมะเร็งมากนะไม่จริงแล้วนะครับตรงกันข้ามเลยด้วยซ้ำไปนะครับข้อมูลชัดเจนที่สุดในเรื่องของมะเร็งปอดแต่มะเร็งอื่นๆก็เริ่มมีข้อมูลบ้างแล้วนะครับจริงๆเรื่องพวกนี้เรารู้มาเป็นสิบปีแล้วนะครับเช่นมะเร็งกระเพาะอาหารทางเดินปัสสาวะนะครับพวกนี้นะฮะก็มีปัญหาจากเบต้าแคโรทีนเช่นกันนะครับ ส่วนตัวอื่นเช่นถ้าท่านบอกว่าจะไปทาน วิตามินรวมนะครับหรือว่าทานกลุ่มพวก astaxanthin นะครับทาน resveratrol ทาน เอ็น เอ็ม เอ็น นะครับหรือ nicotinamide mononucleotide นะครับชื่อมันยาวหน่อยนะครับก็บอกว่าจะไปหามากินนะครับ ไม่ได้ช่วยอะไรเรื่องมะเร็งนะครับไม่มีไม่มีงานวิจัยว่ามันทำให้มะเร็งพวกนี้มันดีขึ้นถ้าท่านจะทานก็ทานแต่เพียงพอประมาณเท่ากันละกันนะครับอย่าไปทานเยอะจนเกินไปนะครับแล้วถ้าท่านทานไปแล้วมันมีปัญหาเนี่ยก็แนะนำว่าควรจะหยุดทานนะครับบางคนทานแล้วเฮ้ยมันทานเยอะๆแล้วมันดี เอ่อเขาว่าดีแต่ว่าทานทานแล้วมันมีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ท่านก็ควรจะต้องลดปริมาณที่ทานลงนะครับแล้วบางครั้งวิตามินพวกนี้ทานเยอะเกินไปก็สร้างปัญหาให้กับร่างกายนะครับ มันไม่มีอะไรดีเท่ากับธรรมชาติหรอกครับนะฮะ คือเราลองคิดดูง่ายๆก็ได้นะฮะเช่นในร่างกายของคนเราเนี่ยนะฮะ ถ้าเราสามารถควบคุมการเต้นของหัวใจได้จะดีไหม ควบคุมความดันโลหิตตัวเองได้จะดีไหม ควบคุมความเจ็บปวดของร่างกายทั้งหมดได้จะดีไหม ฟังดูเหมือนจะดีใช่ไหมฮะ แต่มันไม่ใช่ง่ายขนาดนั้นหรอกครับ ถ้าเกิดว่าท่านไม่ควบคุมให้มันดีแล้วท่านเป็นคนควบคุมความดันโลหิตตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วท่านจะรู้ได้เช่นไหนว่าต้องสูงแค่ไหนสำหรับกิจกรรมต่างๆของท่าน ถ้ามันสูงไม่พอท่านก็เป็นลมนะฮะ อ่า หรืออาจจะเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ ถูกไหมครับ ถ้าหัวใจท่านควบคุมให้มันเต้นเร็วเท่าที่ร่างกายจำเป็นไม่ได้นะครับ อวัยวะต่างๆก็อาจจะขาดเลือดนะครับ ก็จะเกิดอวัยวะมันเสียไปได้นะครับ ถ้าเกิดเต้นเร็วจนเกินไปที่ท่านควบคุม ท่านก็อาจจะหัวใจวายได้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นเรื่องที่มันเป็นธรรมชาติที่มันควบคุมให้เราอยู่แล้วเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ มนุษย์เราเกิดมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับ ว่าอายุของคนโบราณเนี่ยเขาจะยืนนะครับ เขาจะมักจะเสียชีวิตด้วยการติดเชื้ออะไรสักอย่าง ซึ่งสมัยก่อนมันติดเชื้อได้เพราะว่าไม่มียารักษาต่างๆนะครับ หรือว่าบางคนอุบัติเหตุจากการล่าสัตว์อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีแบบนั้นแล้วถูกไหมฮะ มันก็จะไปเสียชีวิตกันด้วยโรคอื่นๆสักส่วนใหญ่นะครับ คนอื่นๆสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไม่ไปติดเชื้อจากบาดแผลอะไรมา ไม่ไปล่าสัตว์อะไรมาเนี่ยเขามีชีวิตค่อนข้างที่จะยืนยาวเลยทีเดียว ถามว่าทำไมยืนยาว นะครับ ไม่ใช่เพราะว่าสมัยก่อนเขาไม่กินวิตามินหรอกนะครับ คือสมัยก่อนเออสมัยก่อนเขาไม่มีวิตามินให้กิน เขาไปกินของที่มาจากธรรมชาตินั่นแหละครับ และที่สำคัญคือมนุษย์เราเนี่ยนะครับเกิดมาจะต้องมีการออกกำลังกายใช้ชีวิต ไม่ใช่ว่านั่งอยู่กับบ้านเป็นวันๆแล้วก็กินอาหารเสริมแล้วหวังว่าตัวเองจะมีชีวิตที่ยืนยาวอันนั้นก็คงจะไม่ถูกต้องนะครับ อาหารเสริมมันก็บอกอยู่แล้วว่าเสริมเข้าไปกับอาหาร แต่มันไม่ใช่หลักของอาหารนะครับอ่า ดังนั้นคนที่จะรับประทานอาหารเสริมในแง่ของโรคมะเร็งเนี่ยนะครับ อย่างหนึ่งที่อยากให้พึงเลี่ยงไว้ก็คือเบต้าแคโรทีน ส่วนตัวอื่นๆท่านทานได้นะครับ ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรนะครับ แต่ว่าทานแต่พอประมาณอย่าไปทานเยอะจนเกินไป แล้วถ้าบางอย่างเนี่ยมันรู้สึกว่าท่านจำเป็นจะต้องไปเสียเงินเสียทองเพื่อที่จะหามาทานให้ได้เนี่ยนะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับ มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น คนที่กินกับคนที่ไม่กินเนี่ยนะครับ มันไม่ได้มีความแตกต่างในแง่ของการที่มะเร็งมันดีขึ้น หายเร็วขึ้นหรือแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าบางคนก็อ่านบอกว่า เห็น เห็นคนโน้นเขาแนะนำว่าโอ๊ยอาหารเสริมมันดีอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วนี่ไงผมก็กินอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมทานอาหารเสริมตัวนี้อยู่นะครับ ถ้าท่านมีเงินก็แนะนำว่ามาใช้ตัวนี้ แต่ปัญหาของคนที่แนะนำแบบนั้นคืออะไรรู้ไหมครับ เขาก็ขายอาหารเสริมตัวนั้นไงครับ ถูกไหมฮะ ขายอาหารเสริมตัวนั้นแล้วทำ ทำยังไงต่อที่คนมาซื้อ โอ้ ถ้าเกิดว่าคนมาเป็นสมาชิกผมนะ ผมกินตัวนี้อยู่ ผมกินให้คุณเห็นเลยนะครับ แล้วมันดีจริงๆนะ ถ้าคุณมาเป็นสมาชิกมาซื้อกับผมเนี่ย คุณจะได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณซื้อเยอะ แปลว่าอะไรฮะ <laughs> ท่านต้องไปคิดเองนะครับ ว่ามันแปลว่าอะไรนะครับ เรื่องพวกนี้นะครับ แต่ก็ไม่ ไม่เถียงนะครับ คนคนนั้นเขาอาจจะกินอาหารเสริมของเขาจริงๆ แต่ว่าถ้า ถ้าเขากินไปด้วยสามารถหารายได้ไปด้วย มันก็ไม่ผิดนะครับ แต่มันผิดตรงที่ว่าถ้าเขาโฆษณาว่ามันเอาอาหารเสริมตัวเนี้ยไปกินแล้วท่านจำเป็นจะต้องกินอาหารเสริมตัวนั้น ท่านจำเป็น ท่านมีความจำเป็น ท่านกินแล้วมะเร็งจะดีขึ้น ท่านกินแล้วมะเร็งจะหาย ท่านจะไม่เพลีย ท่านจะไม่มีเบาหวาน ท่านจะไม่มีโรคโน้นโรคนี้นะครับ นี่คือความผิดของเขานะฮะ อ่าตรงนี้คือความผิดของเขานะส่วนอื่นๆไม่มีปัญหานะครับโอเคตรงนี้เราคุยกันมายาวแล้วเดี๋ยวเราลองไปดูว่าอาหารอะไรอย่างอื่นที่เราต้องกังวลนะครับ แน่นอนคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งเรากังวลก็คือถ้ามีการรักษาด้วยเคมีบำบัดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะมีปัญหาในแง่ของการติดเชื้อได้ง่ายนะครับดังนั้นอาหารที่เราจำเป็นจะต้องทำก็คืออาหารที่ปรุงสุกสะอาดนะครับแล้วไม่ใช่อาหารที่ทิ้งค้างคืนไว้นะครับเพราะว่าคนปกติที่ภูมิต้านทานดีเนี่ยนะครับกินอะไรเข้าไปก็ไม่ค่อยเป็นอะไรหรอกครับท้องเสียก็นิดๆหน่อยๆเดี๋ยวก็หายนะครับหรือบางครั้งจริงทานอาหารข้ามคืนก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเราแต่ต้องอย่าลืมนะครับคนที่ได้เคมีบำบัดเนี่ยนะครับภูมิต้านทานเขาจะอ่อนแอลงโดยเฉพาะในการได้รับเคมีบำบัดไปสักประมาณสักสองอาทิตย์เพราะว่าเม็ดเลือดขาวในร่างกายมันมักจะต่ำสุดในช่วงเวลาประมาณสองอาทิตย์นับตั้งแต่ที่เริ่มรับเคมีบำบัดนะครับ ไม่ใช่เคมีบำบัดทุกตัวจะเป็นเช่นนั้นนะครับแต่จะมีบางตัวที่ทำให้เป็นเช่นนั้นแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเช่นนั้นด้วยนะฮะ นอกเหนือจากนี้คือเคมีบำบัดบางอย่างเนี่ยจะทำให้มี การเจ็บปากปากข้างในอักเสบมันก็จะทานอะไรแล้วก็ลำบากนะครับบางคนก็มีลำไส้ข้างในอักเสบดังนั้นถ้ามันไม่สะอาดเนี่ยมันเข้าไปเจอของที่อักเสบอยู่ในปากแล้วนะครับเชื้อโรคมันวิ่งเข้าไปได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยพวก ผักผลไม้อะไรต่างๆเนี่ยควรจะล้างให้สะอาดถ้าไม่แน่ใจก็ต้มให้มันสุกไปเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าต้มสุกแล้วจะเสียวิตามินอะไรท่านก็ทานน้ำซุปนั้นเข้าไปด้วยเลยนะครับมันก็จะได้วิตามินได้ประโยชน์เข้าไปด้วยนะฮะสิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่ท่านควรจะต้องทำนะครับ และที่สำคัญคืออาจจะ ต้องคิดอย่างหนึ่งก็คือคนที่ใช้เคมีบำบัดเนี่ยบางครั้งมีอาการคลื่นไส้อาเจียนไม่อยากอาหารนะครับแต่ว่าถ้าท่านไม่ได้รับอาหารเข้าไปไม่ได้รับเพียงพอไม่ได้รับโปรตีนและสารอาหารพลังงานอย่างเพียงพอโรคของท่านเนี่ยมันก็จะแย่ลงได้นะครับเพราะว่าร่างกายของท่านมันจะไม่ไหวเอาไม่สามารถที่จะรับเคมีบำบัดได้ดังนั้นเนี่ยอาจจะเป็นจะต้องทานพวกเป็นโปรตีนที่มันเสริมเข้าไปหน่อยนะครับเป็นพวกอาหารที่มันอาจจะทำให้ย่อยง่ายนิดนึงนะครับอาหารกลุ่มไหนที่ย่อยง่ายบ้างท่านก็ต้องลองดูนะครับเช่นพวกเนื้อปลาเนี่ยอาจจะย่อยง่ายแต่ถ้าเป็นเนื้อจริงๆเนื้อสัตว์เนื้อวัวเนื้อแกะเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันอาจจะย่อยยากหน่อยนะครับถ้าเป็นเนื้อปลามันก็จะย่อยง่ายก็อาจจะเน้นไปทางนั้นหน่อยนะครับทานพืชผักพวกนี้ก็ช่วยท่านได้นะครับอ่า แต่ว่าผมก็เห็นตอนสมัยผมอยู่ไทยนะครับเวลาคนเป็นมะเร็งเนี่ยจะมีกลุ่มหนึ่งที่ ค่อนข้างที่จะเชื่อในพืชผักชีวจิตต่างๆนะครับแล้วก็จะมีน้ำผักปั่นของตัวเองนะครับผักอะไรที่ใครคิดว่าดีนะครับเอามารวมกันหมดเลยเช่นเอาเซลเลอรี่เอาใบบัวบกเอาแอปเปิลเอาอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาหลายๆอย่างมาปั่นรวมกันให้มันเป็นน้ำอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดื่มอย่างเงี้ยทั้งวันนะครับ ปัญหาของการทำอย่างเงี้ยนะครับ มันมีอยู่อย่างหนึ่งมันไม่ใช่ไม่ดีนะครับคือท่านก็จะได้สารอาหารที่ค่อนข้างที่จะดีมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับแต่ข้อหนึ่งซึ่งไม่ดีก็คือถ้าท่านทานอย่างเงี้ยทั้งวัน ท่านจะไม่ได้พลังงานอะไรที่เพียงพอเลย เพราะว่าในพืชผักผลไม้เนี่ยพลังงานมันค่อนข้างที่จะต่ำ และบางครั้งมันมีน้ำตาลเฉยๆเลยนะครับ มันไม่มีอะไรอย่างอื่น โปรตีนอะไรก็ไม่ค่อยมีนะครับ ดังนั้นท่านทานเข้าไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ท่านเนี่ย ไปกินที่กระเพาะอาหารท่านไม่สามารถที่จะกินอย่างอื่นเข้าไปได้แล้วนะครับ ก็จะยิ่งทำให้ขาดสารอาหารเข้าไปใหญ่นะครับ ดังนั้นบางคนที่บอกว่าโอ้เราดื่มน้ำผักดื่มน้ำผักปั่นผลไม้ปั่นเพื่อล้างพิษในร่างกายเนี่ยคงจะเคยได้ยินบ่อยละล้างพิษจากมะเร็งนะครับเอาไปต่อต้านมะเร็งมีสารต้านอนุมูลอิสระโน่นนี่นั่นนะฮะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยครับท่านทานแต่เพียงพอพอเพียงเท่านั้นเองนะฮะคือทานเสริมเข้าไปกับอาหารที่ท่านทานแต่ละมื้อก็จะได้ก็ดีนะครับไม่ไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นอาหารหลัก แล้วอย่าทานเยอะจนเกินไปเพราะว่ามันจะทำให้ท่านไม่สามารถมีท้องว่างสำหรับอาหารที่มันควรจะต้องทานเข้าไปนะครับนี่ก็คือเป็นปัญหาของเรื่องของมะเร็งต่างๆนะครับ ไม่มีนะครับว่าอาหารที่ท่านทานเข้าไปแล้วจะทำให้มะเร็งมันโตเร็วขึ้นแต่อย่างใดยกเว้นตัวเบต้าแคโรทีนอย่างเดียวที่ผมกล่าวไปนะครับตัวอื่น ส่วนมากแล้วนะครับบางคนจะบอกว่าเฮ้เห็นไหมหมอเขาบอกว่าเนี่ยก่อนที่จะเป็นมะเร็งถ้าเราทานพวกพืชผักเนี่ยจะป้องกันมะเร็งลำไส้นะครับถ้าทานอันโน้นอันนี้จะป้องกันมะเร็งอันโน้นนี้นะครับอ่า มันเป็นการป้องกัน นะครับคือในช่วงที่ก่อนท่านจะเป็นมะเร็งถ้าท่านทานให้มันครบหมู่นะครับทานอาหารที่ไม่ใช่หนักไปทางใดทางหนึ่งเป็นหลักนะครับเช่นทานแต่เนื้อทุกวันอันนี้ก็ไม่ดีนะครับทานแต่ของปิ้งๆทุกวันก็ไม่ดีนะครับแต่ถ้าท่านทาน balance มีความสมดุลนะครับท่านก็จะเป็นการป้องกันมะเร็งอะไรพวกนี้ได้นะครับแต่ถ้าท่านเป็นมะเร็งไปแล้วเนี่ยนะฮะ การไปทำแบบนั้นเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะว่าท่านลองคิดดูกว่าท่านจะเกิดมะเร็งแบบนั้นขึ้นมาได้ท่านมีพฤติกรรมในการกินเนี่ย เป็นแบบนั้นมากี่ปี นะครับ เป็นมากี่ปีนะโอเคผมเข้าใจแหละท่านไม่อยากทานพวกเนื้อแดงเพราะว่ามันมีสารปนเปื้อนมีอนโนนนี้นะครับไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าท่านควรจะเน้นให้ด้านได้พลังงานและโปรตีนให้เพียงพอถ้าท่านจะทานผักก็ได้นะครับเลือกผักที่มันมีโปรตีนสูงอะถั่วพวกนี้นะครับแต่ต้องทานเยอะกว่าเนื้อสัตว์ทานทานเยอะกว่าเยอะๆเลยนะครับทานเยอะกว่านิดเดียวไม่ได้นะครับเพราะมันไม่พอนะฮะแล้วถ้าแบบนั้นท่านอาจจะต้องไปหาโปรตีนผงมาชงเสริมอะไรอย่างนี้ก็โอเคอยู่นะครับแต่ว่าก็ต้องไปดูนิดนึงนะครับว่า ยังไงบ้างนะครับก็มีหลากหลายนะครับดังนั้นสำคัญที่ปริมาณพลังงานและโปรตีนที่ท่านทานมันมักจะต้องสูงกว่าคนทั่วๆไปนะครับที่ที่ไม่เป็นมะเร็งเนื่องจากมะเร็งมันใช้พลังงานและใช้โปรตีนสูงมากนะครับท่านจะต้องทานเสริมเข้าไปเยอะหน่อยนะครับแล้วก็พวกวิตามินอะไรเหล่านี้ทานได้นะครับทานแต่เพียงพอเพียงเท่านั้นนะครับแล้วก็ถ้าเลี่ยงก็ควรจะเลี่ยงเบต้าแคโรทีนในคนที่เป็นพวกมะเร็งเยอะๆนะครับอย่าไปทานตัวนี้เยอะนะฮะ อาหารเสริมวิตามินต่างๆถามว่าจำเป็นแค่ไหนไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับถ้ามีคนมาเถียงนะครับก็ปล่อยเขาเถียงไปนะครับคือท่านจะทานก็ได้ผมไม่ได้ห้ามอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่ถ้าท่านทานเพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่มันจะได้ประโยชน์ทางด้านจิตใจซะเป็นหลักเลยนะครับอ่า ท่านทานอย่าทานเยอะจนเกินไป เพราะมันก็จะสร้างปัญหาอื่นๆตามมานะครับ แล้วถ้าคนบอกว่าจำเป็นจะต้องทานมันหายอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ท่านต้องลองดูก่อนว่าคนคนนั้นเขาขายอาหารเสริมชนิดนั้นอยู่หรือเปล่า แล้วก็มีส่วนลดส่วนได้ส่วนแถมอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่าท่านลองดูมันมีผลประโยชน์แอบแฝงอยู่ดังนั้นเขาก็แน่นอนว่าจะต้องโฆษณาในสิ่งที่ดีนะครับ จริงๆเขาอาจจะใช้เองด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วผมจะมั่นใจมากกว่านั้นก็คือ ถ้าสมมุติว่า สมมติเลย สมมติว่าผมนะครับทานวิตามินซีทาน astaxanthin ทาน resveratrol ทาน nicotinamide mononucleotide อยู่นะครับผมทานพวกนี้อยู่นะสมมุติว่าผมทานเองนะครับแล้วก็ทานอาหารเสริมของยี่ห้อโน้นยี่ห้อนี้เต็มไปหมดเลย แล้วผมแนะนำว่าของพวกนี้มันดี เพราะว่าผมวิเคราะห์มาเรียบร้อยว่ามันดี แล้วผมก็ทานให้เห็นเป็นตัวอย่าง แล้วผมก็บอกเลยว่าผมเป็นตัวแทนด้วยนะของอาหารเสริมพวกนี้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าอาหารเสริมพวกนี้มันแพงคุณลองไปซื้อยี่ห้ออื่นดีกว่า มันถูกกว่า คุณลองไปซื้อกับคนโน้นดีกว่าที่เขาเป็นสมาชิกเพราะว่าเขาสามารถให้ส่วนลดคุณได้มากกว่า คุณไม่จำเป็นต้องซื้อกับผม นะครับ คุณไปซื้อกับตัวแทนตรงไหนก็ได้ เช่น คนโน้นคนนี้คนนั้นยกตัวอย่างให้เลยนะ ถ้าแบบนี้ถึงจะถือว่าโปร่งใสนะครับ ถึงจะถือว่าโปร่งใสแล้วผมถึงจะเชื่อ โอ้ คนนี้เขา เขาขายนะ แต่เขากล้าออกมายอมรับ แล้วเขารู้ด้วยว่า ถ้าทำแบบนี้จะเกิดผลประโยชน์ทับซ้อนนะฮะ แล้วไม่มีปัญหาตรงนี้ก็ไปซื้อกับท่านอื่นก็ได้นะฮะอย่างนี้ผมถือว่าโปร่งใสนะครับ แล้วการขายของพวกนี้มันไม่ได้ผิดอะไรนะครับ มันผิดที่วิธีในการเอามาใช้ในการโฆษณา เช่นว่าถ้าผมเป็นคนที่เริ่มมีผู้ติดตามเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วผมโฆษณาอะไรไปคนก็เชื่อนะ แต่สิ่งที่โฆษณาเนี่ย อ่าไม่จริง อันนี้ก็ไม่ถูกต้องก็ไม่ดีถูกไหมฮะ แล้วคนก็ดันเชื่อในสิ่งที่ไม่จริงนะครับ หรืออันที่สองซ้ำร้ายกว่านั้นก็คือมันจริงแหละนะ มันมีส่วนจริงบ้าง แต่ส่วนที่ไม่จริงเนี่ยเราไม่พูด อ่า นะครับ เราพูดแต่ส่วนที่จริง แล้วเราก็ใช้ให้เห็นเป็นตัวอย่างทำให้คนมั่นใจในสิ่งที่เราใช้ ดังนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือ อะไรครับ เขาก็ต้องมาซื้อกับเรานะ มันก็เป็นผลประโยชน์ทับซ้อนซึ่งผมมองว่ามันไม่สมควรและในทางการแพทย์เนี่ยเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ เอ่อเช่นในโรงพยาบาลหมอจะไม่ถามไม่สามารถทำอะไรคล้ายๆแบบนี้ได้นะครับ แต่ก็แน่นอนว่ามีหมอหลายหลายๆคนที่ทำแต่จริงๆมันไม่ควรทำเท่านั้นเองนะฮะถ้าจะทำอะไรก็ต้องโปร่งใสไว้ก่อนนะครับ อาหารมะเร็งก็ต้องสะอาดนะครับ ต้องสะอาดเน้นเน้นหลักๆเลยต้องสะอาดด้วยนะครับ แล้วก็ อย่าไปห้ามการกินมากๆนะครับ บางคนห้ามโน่นห้ามนี่ห้ามนั่นนะครับ เยอะไปหมดทำให้คนไข้เนี่ยสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้กินอะไรก็ขาดสารอาหารก็แย่นะครับ เช่นบอกเอาผมจะไม่กินอาหารอาหารไม่ไม่ร้อนไม่กินอาหาร เนื้อกินไม่ได้นะครับ ลูกเขาห้ามกินแต่เราเราอยากกินอ่ะลูกไม่ให้กิน กินตัวนั้นก็ไม่ได้ไอ้ทุเรียนห้ามกิน ลูกไม่ให้กินเดี๋ยวไปร้อนข้างในแล้วมะเร็งมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ สามารถทานได้นะครับ โอเค วันนี้ก็เล่ามายาวนะครับ อยากจะบอกเลยนะครับว่ามะเร็งเนี่ยไม่ได้มีข้อห้ามอะไรเยอะๆนะครับ เน้นที่สะอาดสุกไม่ไม่ข้ามคืนนะครับ เน้นโปรตีนเน้นพลังงานให้มันมากกว่าคนอื่นๆเข้าไว้นะครับ รับของพวกนี้เข้าร่างกายให้ดีนะครับ อาหารเสริมทุกๆอย่างสามารถทานได้ แต่อย่าทานมากจนเกินไปแล้วไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ท่านไม่จำเป็นจะต้องไปเสียเงิน ถ้าท่านรู้สึกว่ามันเปลืองจนเกินไปนะครับ แล้วก็ ถ้าให้เลี่ยงก็คือเลี่ยงของเรื่องเบต้าแคโรทีนนะครับ โอเค วันนี้ก็เท่านี้นะครับ เหมือนมาเล่าให้ฟังหลาย ๆ อย่างนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ